รายละเอียดกันครับผม ทีนี้ เดี๋ยวเราดูข้างๆก่อนนะว่ามันมีอะไรติดหรือเปล่าแล้วดอนน็อตตรงนี้นะ ทีนี้เวลาเรางัดตรงนี้นะจะมีเขี้ยวอย่างนี้นะเพื่อนนี่ เขี้ยวตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ครับนี่ งัดขึ้นมาเลย โอเค แบงลง ตัวนี้เป็นสี่ขานะนี่ เป็นตัวใหญ่นะครับสี่ขาน่าจะแพงนะมอเตอร์นะเดี๋ยวผมเอามอเตอร์ออกมาดูก่อนว่า รุ่นนี้น่าจะจะเปลี่ยนไหวไหมนะครับเพราะว่า ยังไม่มีเลยก็สองพันนะนี่ คิดว่านะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปหาน็อตตัวใหญ่นะเทคนิคการเอาออกตรงนี้ หาน็อตเบ้าใหญ่ เอาตรงนี้เนาะมันเป็นสี่แฉกนะเอา นี่ครับเบ้าน็อตอย่างนี้นะ เราแย่แย่เข้าเลยรูนะเพื่อน แย่แล้วก็ดันเลย ดันสุดชีวิตเลยครับนี่ ดันอย่างนี้นะ อันนี้ผมต้องจับสองมือนี่ครับ มันก็จะหลุดเข้าไปอย่างนี้นะพอมันหลุดเบ้าเข้าไปอย่างนี้ เราก็ดันอันอื่นต่อนะครับแบบนี้ นี่นี่ครับ มันจะหลุดไปอย่างนี้ นี่ครับ ก็ ทำทั้งสี่ตัวนะอันนี้มีสี่ตัวเนาะ เสร็จแล้วเราก็มอเตอร์ก็จะหลุดออกไปนะครับ น็อตอีกตัวนึงอยู่ตรงนี้เพื่อนนั่น เราใช้ไฟส่องดูนะ มันจะเห็นน็อตอยู่ด้านในสุดเลยนะครับตัวนี้สุดอะไรเครื่องข้างในออกมาได้ง่ายๆนี่ครับตัวปัญหาของเราอยู่นี่ นี่ครับทีนี้เราจะเปลี่ยนซาลาเปาเราก็เปลี่ยนง่ายนะครับซาลาเปาตรงที่ลูกยางนะเขาเรียกอ่ะเขาเรียกลูกยางแล้วกันเนาะพื้นๆบ้านๆเลยลูกยาง นี่ นี่ครับมอเตอร์ตัวนี้นะที่เราต้องเปลี่ยนขา เปลี่ยนขาก็คือ อืมเขาเรียกนี่ครับสปริงนี่ตัวนี้ มันอ่อนนะครับสปริงมันอ่อนมันดุบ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 ได้นะนี่ มันก็เลยทำให้ถังฟัดซ้ายฟัดขวานะครับ ทำให้อ่า นี่ครับอันนี้ขามันเนาะ ก็ประมาณนี้นะแล้วแต่เพื่อนนะเพื่อนไม่ถอดออกก็ได้แต่ว่าผมถอดออกมาเลยนี่ ทีนี้เราก็ขันน็อตสามตัวนี้ออกเอาเอาสปริงออกมา
เพื่อน YouTube นะครับเพื่อน Facebook ช่องเพจเกษตร เราซ่อมได้นะครับ วันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมา เปลี่ยน ขามอเตอร์ ถังปั่นนะครับตัวนี้ เป็นขาตั้งเป็นสปริงนะ นี่ครับ นี่นี่ของเก่ามันนะเพื่อนๆสังเกตมันจะ มันจะอ่อนนะครับนี่อ่อน ก็เลยสั่งซื้อจาก Lazada นะครับ ตัวนี้สามร้อยกว่าบาทนะครับก็ตีไปสี่ร้อยนะครับค่าส่งด้วย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน เวลาเราสั่งนะเพื่อนเราต้องดู ดูขาและความยาวนะครับ เขาจะวัดให้เราดูนะ ในรูปที่เราจะสั่งเราก็มาวัดตัวของเราว่า ความยาวและขานะครับมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับนี่ของใหม่นะ อ่าเราจะดูช่วงช่วงรูตรงนี้กับอันนี้ช่วงช่วงหัวมันนี้นะ เขาจะวัดให้เราดูว่ามันกี่เซนนะครับ แล้วก็ความยาวจากหัวตรงนี้มาถึงสุดนี้ มันกี่เซนนะครับ แล้วก็เราก็มาวัดของเราว่ามันเท่ากับไอตัวที่เราจะสั่งไหม มันถึงจะเข้ากันได้นะครับนี่ นี่ประมาณนี้เนาะ พิมพ์ไปว่า สปริง ขาปั่นแห้งนะครับประมาณนี้นะมันก็จะขึ้นมาให้เห็นมันมีทั้ง Lazada และ Shopee นะครับที่เขาขายกันอยู่ ครับของใหม่นะตัวนี้เยี่ยมเลย สบายเลยครับทีนี้ เวลาเราถอดออกมาแล้วเนาะเราจะใส่เราก็มันจะมีรูตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ถือว่าง่ายนะใส่ก็ถือว่าไม่ยาก เดี๋ยวเราตะแคงไปเลย เสร็จแล้วนี่นะแล้วก็จิ้มไปที่ขามันครับเพราะว่ามัน มันมีรูของมันอยู่แล้วนี่ง่ายมาก เสร็จแล้วเราก็ น็อตตัวที่เราขันไว้เนาะที่เราขันออกไว้ แล้วก็เอามาใส่ที่ตรงกลาง ตรงกลางมันจะเป็นรูอยู่ แล้วเราถอดนะมันก็จะนั้นอยู่ ไม่ใช่ตัวนี้น่าจะเป็นตัวยาวนะตัวนี้ ตอนเราถอดเราต้องสังเกตด้วยนะว่าเราถอดตัวไหนออกมานะครับ นะ ผมดูก่อนนี่เหมือนจะตัวใหญ่เนาะ ผมก็ลืมเหมือนกันนะบางที เคน่าจะเป็นตัวใหญ่มีสามตัว ตัวนี้เนี่ย ตัวยาวสุด ครับแล้วก็ขันเข้าไป อันนี้ว่า มันไม่ถนัดนะเพราะว่าผมต้อง อ่ารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันชัดๆบางทีอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าตอนกลางวันไม่ค่อยว่างนะครับไม่ค่อยว่างซ่อมให้ลูกค้า ให้ให้เขี้ยวมันเข้าไปในเบ้าด้วยนะครับแล้วก็ขันเข้าไปเลยนี่ ประมาณนี้เนาะ ขันไปให้มันสุดแล้วก็ตึงๆมือนะครับไม่ต้องแน่นมาก ตัวนี้อาการนะครับถังถังมันมันตำข้างๆนะครับหรือเวลาเราปั่น มันปั่นแห้งเนาะมันก็จะตำปึกปักปึกปักนะครับมันก็ เหมือนกับว่าสปริงที่ตัวเดิมมันนะครับ มันอ่อนนะครับมันอ่อนลง มันก็เลยทำให้ถังมันมันตำข้างๆนะครับ ฝากติดตามเพจ เราซ่อมได้ด้วยนะเพื่อนนะ ก็ ยังไม่มีใครติดตามเท่าไหร่นะครับอยากเรียนรู้ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็ติดตามได้นะครับเพราะว่า ผมจะ พูดถึงเรื่องการซ่อมนะครับ ในเรื่องของ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าพัดลมนะครับ เป็น พัดลมนี้ จะเป็นอันดับต้นๆนะครับ เพราะว่า ทุกคนนะครับต้องใช้พัดลมนะครับ เวลามีปัญหา เราก็จะ เอามาซ่อมเองนะครับ หรือว่า ซ่อมไปซ่อมมาก็รับซ่อมให้ลูกค้าเป็นอาชีพเสริมได้สบายๆนะครับ พอเราใส่ตรงนี้ไปมันมีสามตัวเองเพื่อนๆตัวนี้ เรารวม มันก็ไม่ลำบากอะไรนะครับ มันไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แค่เราสั่ง เหมือนที่ผมบอกวัดให้เท่ากัน แล้วก็สั่งใน Lazada เขียนว่า สปริง ขาปั่นแห้ง เทคนิคการถอดนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอก นะครับ เดี๋ยว ก็ขันไป บางทีมันก็ไม่ถนัด บางทีผมก็ จะบังแขนนะเพื่อนๆนะ ตึงมือก็พอ ก็ใส่ได้สองอันละ แล้วก็เหลืออีกอันเดียวคือฝั่งนี้ ระวังสายมันขาดนะ อย่าให้มันมาตึงมากเกินไปนะครับ เพื่อนต้องค่อยๆค่อยๆทำ นะครับ มันจะขายเป็นชุดนะเพื่อนนะ พิมพ์ชื่อรุ่นแล้วก็ยี่ห้อนะครับ แล้วก็กิโล สิบกิโลสิบสี่กิโลอะไรประมาณนี้นะ มันก็จะตรงรุ่นมันพอดี นะครับ เพราะว่าถ้าบางบางถังก็จะใช้ <laughs> ใส่ผิดทางซะงั้นโอ้ยเนาะ หลงนะครับอันนี้ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ มาใส่ ที่ฐานกัน นี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขันน็อตแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตเขี้ยวเขี้ยวตรงนี้เนาะ นี่ครับ ตรงตรงร่องบากนี้นะ ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่เข้าแสดงว่าไอ้ตรงนี้มันบิดออกจาก มันบิดออกจากเบ้ามันนะเนี่ย ตัวสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ถ้าบิดออกจากเบ้าเสร็จไอ้เขี้ยวมันก็จะไม่ล็อกนะเพื่อนๆกดไม่เข้าหรือจะหาว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เข้า เราต้องดูร่องบากตรงนี้ด้วยเขาจะมีร่องใส่นะมันจะสวมลงไปในเบ้าเลยจึ๊กอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่เข้าเราดูตรงนี้นะเพื่อนๆนี่คือเทคนิคเล็กน้อยนำมาฝากเพื่อนๆช่องเกษตรอีสานนะครับ แล้วก็เรียนรู้ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อันนี้คือเทคนิคการเปลี่ยนนะครับ ขาสปริง ถังปั่นแห้งนะครับ มันฟัดนะครับ หรือว่ามันกระแทกข้างๆนะครับ เราก็สามารถสั่งซื้อมาใส่เองได้ง่าย ๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ ก็ เพื่อนๆก็ถอดน็อตสองตัวนี้ออกนะครับนี่ นี่น็อตสองตัวนี้ออกล็อกถัง ตัวนี้มีสามนะถอดตัวนี้ด้วย ก็ถอดสามตัวนะครับ เวลาเราใส่แล้วก็ใส่ตำแหน่งเดิมนะครับ ทีนี้แค่นี้ก็ ใส่ถังอ่า เราต้องถอดถังออกก่อนนะ ถอดถังปั่นแห้งออกก่อนนะครับ เหมือนคลิปเหมือนต้นต้นคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ เพื่อนๆกดติดตามช่องเกษตรอีสานเพจ เราซ่อมได้ด้วยนะครับใน Facebook เกษตรบอแมนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผม ซ่อมเครื่องซักผ้าหรือ พัดลมนะครับ หรือหม้อข้าวนะครับ จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกเหมือนเดิมเพื่อเป็นประโยชน์ให้ไปต่อยอดได้นะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ